ครับวันนี้นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ออกคำสั่ง เลขสืบสวนที่ 20 นะครับทับ2568 นะครับตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับกรณีที่คุณอัจฉริยะนะครับและภาคประชาชนได้มา ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ตรวจสอบนะครับว่ามีกระบวนกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ วันนี้ทางคณะพนักงานสอบสวน ตามคำสั่งที่ 20/2568 นะครับก็ได้มีการประชุมเปิดคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีมตินะครับในการที่จะเชิญผู้ร้องนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับและผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วข้อที่2คือว่าทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้เครื่องมือ เลเซอร์สแกนในการสแกนริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับว่ามีสิ่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งขอข้อมูล เรื่องของ GPS เส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้นะครับจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมา ร่วม ตรวจสอบกับข้อมูล ที่ทางคณะ ผู้ร้องจะได้นำมาให้คณะสวนต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ คดีนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับประมาณจะครบ3 ปีแล้วเนี่ย ข้อมูลหลักฐานอาจจะ เลือนลางหรือหายไปนะครับก็อยากจะฝากถึง ประชาชนหรือพลเมืองดีนะครับที่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ โดยสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้เชิญทางผู้ร้องเนี่ย เข้ามาให้ข้อมูลนะครับกับคณะพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้เราก็ได้ประสานกับทางคุณอัจฉริยะแล้วว่าจะเชิญใครมาบ้างนะครับก็อยู่ระหว่างที่ผู้ร้องเนี่ยกำลังรวบรวมนะครับบุคคลมาให้การกับคณะสืบสวนสอบสวนครับ
ถ้าบอกว่าบุคคลที่จะมาให้การก็ไม่ใช่บุคคลที่เคยให้การก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การ ใน ชั้นศาลของคุณอัจฉริยะที่ถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มดังกล่าวทั้งหมดครับ
มีพยานบุคคลใหม่นะครับที่จะได้ ให้การ
ตอนนี้พยานบุคคลใหม่ก็จะมีกลุ่มของคุณอัจฉริยะนะครับระหว่างที่ จะรวบรวมมานะครับสำหรับพยานที่จะมาให้การกับ DSI เนี่ย ถ้าเป็นพยานที่สำคัญนะครับทาง DSI เนี่ยมีมาตรการพิเศษในการคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้พยานเนี่ยกล้าเข้ามาให้การกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนครับ
มีสโคปไว้ไหมคะว่าเป้าหมายของพยานค่ะจะได้สอบปากคำประมาณกว่า 20 ปากนะคะท่าน
สำหรับพยานที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วนของผู้ร้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีประมาณมีทั้งหมด4ท่านนะครับ ส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ จะทยอยเข้ามาครับ
แล้วนี้ในกรณีของบุคคลที่เคยอยู่ในสำนวนแรกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอที่เคยชันสูตรครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะเราต้องเชิญมาด้วยไหมคะ
สำหรับการ สืบสวนในครั้งนี้นะครับ เราจะดำเนินการสืบสวนสอบสวน ที่ ไม่ไปเกี่ยวข้องหรือกระทบ ในสำนวนเดิมทั้งหมดครับ
ถ้าบอกว่าใครก็ตามที่เคยอยู่ในสำนวนคดีหลักจะไม่ถูกนำมาใช้หาข้อมูลในชั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะสืบสวนนอกสำนวนคดีอาญาที่ดำเนินการอยู่แล้วทั้งหมดครับเพราะว่าเป็นการร้องเรื่องของการบิดเบือนนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาครับ
การจะสอบหลักฐานใหม่เนี่ยจากหลักฐานเก่าที่มันเลือนลางหายไปแล้วมันจะมีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนครับในการรู้ คดีมากับหลักฐานใหม่
จะไม่ใช่ประเด็นการรื้อฟื้นคดีนะครับเป็นเรื่องของการสืบสวนในเรื่องของกระบวนการที่กลุ่มผู้ร้องกล่าวอ้างว่ามีการบิดเบือนนะครับ ในการกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในคดีนี้ครับผม
คือหลักๆ แล้วเราพยายามที่จะสืบสวนเพื่อให้เกิดความกระจ่างของผู้ร้องเป็นหลักถูกไหมครับแต่ถ้าหากพบคดีใหม่ก็จะนำเข้าการพิจารณาต่อไป
ในการที่DSI จะสืบสวนเนี่ยก็คือเป็นไปตามผู้ร้องก่อนนะครับหากพบว่าในการสืบสวนแล้วเนี่ย มีคดีใหม่เกิดขึ้นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในคดีเดิมเนี่ยเราก็จะพิจารณาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยครับ
กำหนดการพิจารณาวันที่ 29 มกราคมนี้การสืบสวนนี้จะมีผลกระทบหรือว่าจะทันต่อการยื่นหลักฐาน
ในเรื่องของกระบวนการพิจารณา การสืบพยานในชั้นศาลของคดีที่วันที่ 29 เนี้ยจะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่ DSI จะทำการสืบสวน เรื่องตามที่มีการร้องขอเข้ามาครับ
ท่านคะเราทราบว่าในสำนวนคดีหลักค่ะกระบวนการชั้นศาลจะสิ้นสุดประมาณก่อนเมษายนเรามีความจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนเมษาไหมคะหรือว่าเราสามารถทำเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังคู่กรณีนั้นก็ได้
ในกรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาในคดีนะครับคือเรื่องนี้เป็นการสืบสวน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเดิมทั้งสิ้นครับเป็นเรื่องของการที่ มีการนะครับบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับตามที่ร้องขอเนี่ย ซึ่งในรายละเอียดของ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราได้สอบพยานของกลุ่มผู้ร้องที่นำเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับคณะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
เท่ากับว่าถ้าถึงวันนั้นศาลมีคำพิพากษาจำเลยที่เหลือว่าเป็นคดีประมาททำให้เป็นเหตุอะไรก็ตามเนี้ยค่ะจะไม่ได้มากระทบกับในส่วนที่เราจะทำเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เราดำเนินการครับ
จากคุณอัจฉริยะแล้วจะมีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ในสัปดาห์หน้านะครับระหว่างที่ คุณอัจฉริยะนี่จะดำเนินการนะเบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาให้การก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆนะครับที่คุณอัจฉริยะจะพามานะครับอยู่ระหว่างการประสานงานกันครับ
เป็นเลยนะครับมีที่มาคือเป็นใครหน้าที่
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาก่อนนะครับเนื่องจากมีรายละเอียดนะครับที่ตามคำที่เขา ร้องเข้ามาเนี่ย หลายประเด็นนะครับต้องสอบให้ละเอียดก่อนนะครับ
มีหน้าที่สำคัญอะไรที่หัวใจ อัจฉริยะเรื่องภาษา
คือในเรื่องของการสอบพยานบุคคลเนี่ย ทางคณะพนักงานสืบสวนเนี่ยนะครับได้มีข้อมูลเบื้องต้นจากคำร้อง ที่ส่งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดพยานเนี่ย ยังไม่ส่งเข้ามาว่าจะให้ใครมาบ้างครับ
เหมือนการสืบสวนครั้งนี้ของดีไซน์จะเน้นไปที่กระบวนการถ่วงดุลเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนท์กับตำรวจภูธรภาคหนึ่งครั้งที่เขาไปทำสำนวนคดีหลักนะคะ
ในคำร้องขอเขาเนี่ย ที่ให้สืบสวนนะครับให้ตรวจสอบเนี่ย เป็นกลุ่มบุคคลนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าที่นะครับคือมีคนอื่นด้วยนะครับที่เขาร้องขอมาให้ตรวจสอบว่ามีบุคคลอื่นนะครับ ได้อยู่ในกลุ่มในการที่จะมีการบิดเบือน ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับในคดีครับ
การที่คุณอัจฉริยะจะพาพยานใหม่เข้ามาเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรต่อคดีครับจะสามารถแบบว่า ตั้งคดีใหม่หรือแบบจะเป็นพยานที่สำคัญ
พยานต่างๆนี้ครับตอนนี้เรายังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าใครมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ที่จะสามารถพิจารณาได้นะครับก็คงเป็นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับที่เราจะเริ่มในการดำเนินการนะครับ
ท่านคะถ้าหากว่าเราสืบสวนไปแล้วเจอว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยมิชอบจริงๆสำนวนนี้เรายังต้องทำเป็นคดีพิเศษไหมคะหรือว่าต้องส่งให้ปปชเลย
ในกรณีที่ถ้ามีเจ้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจริงนะครับก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องจริงก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของปปชที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมีการร้องกลุ่มบุคคลเนี่ยครับที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องรอทางกลุ่มผู้ร้องว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องในเคสนี้ครับก็จะเริ่มทำการสืบสวนก่อนครับ
คือรอคุณอัจฉริยะนำข้อมูลมาบอกใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนที่พักแยกตอนนี้ยังนอกจากตรงนี้มีการนำเข้ามาเป็นพยานด้วย
สำหรับพยานอื่นๆนะครับที่ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย เราพยายามที่จะประสานงานความร่วมมือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับก็พยานทั้งหมดนะครับนอกจากที่คุณอัจฉริยะจะนำเข้ามาแล้วเนี่ยหากภาคประชาชนรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถมาให้ข้อมูลกับ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทั้งหมดครับ
ส่วนการจำลองเหตุการณ์ก็คือต้องรอให้สอบพยานบุคคลเสร็จหรือยังไง
เรื่องของการจำลองเหตุการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยต้องสอบพยานให้ละเอียดก่อนนะครับเราถึงจะกำหนดนะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้าง มีจุดไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษครับ
ครับ
ครับ
ก็อุปกรณ์เลเซอร์สแกนนะครับ มันก็คือเขาเรียกว่า LiDAR นั่นเองนะครับ หรือ เป็นเซ็นเซอร์ชนิดหนึ่งที่จะ เก็บภูมิประเทศแบบสามมิติที่เป็นเสมือนจริง เราจะทำการเก็บภูมิประเทศแล้วก็จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นลักษณะของสามมิติ แล้วที่สำคัญเลเซอร์สแกนมันจะได้ตำแหน่งพิกัดโลกนะครับ ซึ่งทำไมต้องตรงนี้ครับ เพราะว่า ข้อมูลที่เป็นสามมิติมันจะมีความถูกต้องสูง แล้วก็มันสัมพันธ์กับพิกัดโลกที่เป็นระบบพิกัดแบบภูมิศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาดูกับพยานด้านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเรือต่างๆ เหล่านี้นะครับหรือตำแหน่งของ จุด ภาพถ่ายต่างๆกล้องต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในระบบเดียวกันซึ่งจะนำมาใช้ในการพิจารณาดูเหตุการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
นอกจากเลเซอร์สแกนมีอุปกรณ์อะไรที่พิเศษ
ก็จะมี พวกอากาศยานไร้คนขับพวกนี้นะครับที่จะสามารถถ่ายข้อมูลหรือทำ ภูมิประเทศหรือเหตุการณ์จำลองเป็นลักษณะสามมิติได้นะครับ
ท่านครับความที่มันเปลี่ยนแปลงที่ผ่าน3 ปีแล้วการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ผ่านมาทำให้รายละเอียดทางคดีหาย
อย่างนี้ฮะเราอาจจะต้องดูข้อมูลย้อนหลังไปด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีภาพของภาพถ่ายจากดาวเทียมต่างๆเหล่านี้ก็มีนะครับเราก็ เหตุการณ์ย้อนหลังไปเนี่ยดาวเทียมได้มีการบันทึกภาพไว้ทั้งหมดนะครับเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการสืบสวนด้วยครับ
เดี๋ยว ค่ะ
อยากถามในเรื่องของเลเซอร์สแกนนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่แตกต่างจากพิสูจน์หลักฐานหรือในสำนวนเก่าอย่างไรครับที่ออกมาเป็นเครื่องมือพิเศษ
โอเคครับ ในส่วนเครื่องมือเนี่ยเราพยายามรวบรวมหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเลเซอร์สแกนมันก็คือเครื่องมือ ในการเก็บที่เป็นลักษณะของดิจิตอลนะครับปัจจุบันถ้าเรา เก็บข้อมูลเนี่ยเราอาจจะใช้กล้องถ่ายภาพหรือใช้เครื่องมือวัดระยะเหล่านี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ สมัยใหม่เหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์ได้เสมือนจริงแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวหนูขอกลับมาที่ท่านณัฐพลนิดนึงค่ะว่ากรณีนี้มันเป็นแค่การสืบสวนใช่ไหมคะเป็นเลขสืบมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเลขสืบจะยุติ ก่อนการรับเป็นคดีพิเศษ
คดีนี้นะครับเรารับเลขสืบสวนที่ 20/2568 นะครับส่วนว่าเราจะสืบสวนเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอสุดท้ายว่าผลการสืบสวน จะเป็นไปทิศทางใดก็ต้องรอในการ รวบรวมหลักฐานก่อนนะครับ
มันมีเงื่อนไขไหมคะท่านว่าที่ผ่านมาคดีอื่นๆเนี่ยค่ะการจะยุติเลขสืบดังกล่าวได้มันต้องเป็นกรณีไหนได้บ้างอย่างเช่นไม่เจอพยานหลักฐานอันเชื่อได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
สำนวนการสืบสวนของ DSI นะครับถ้า อยู่ในบัญชีท้ายของการสอบสวนนะครับก็จะสามารถรับเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัตินะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ ไม่อยู่ในคดีนี้ไม่อยู่ในบัญชีท้ายการสืบสวนสอบสวนของพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษนะครับก็ต้องเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษ สำนวนสืบสวนเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเสนอคณะกรรมการว่า คดีนี้จะสามารถเป็นคดีพิเศษหรือไม่ หากเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษเนี่ยคณะกรรมการก็จะมีความเห็นให้รับเป็นคดีพิเศษครับ
ถ้าว่าคดีนี้มีสิทธิ์ที่จะไปถึงบอร์ดใหญ่ที่มีท่านภูมิธรรมเป็นประธาน
ในกรณีนี้ครับก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ ในกรณีที่ผลสืบสวนออกมาเป็นอย่างไรครับผม
จะถามเรื่องบาดแผลเนี่ยต้นขาที่ขาดคือเราจะสืบสวนเราจะพอรู้เลยไหมว่าเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นบาดแผล
ไอ้ส่วนบาดแผลต่างๆครับเราคงต้อง อยู่ในขั้นตอนที่เราจะสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องก่อนครับ
ก็คือสามารถจับพิสูจน์ทราบว่าเขาเกิดจากอะไรเราจะไปถึงตรงนั้น
เรื่องบาดแผลเป็นเรื่องของคดี ในคดีหลักนะครับเราจะสืบสวนในกระบวนการที่ผู้ร้องได้กล่าวว่ามีการบิดเบือนในกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ครับ ที่เราจะไม่ก้าวล่วงไปในคดีหลักแต่อย่างใดครับ
เรื่องที่มีเลือดออกที่กกหูอะค่ะที่แบบคุณชูวิทย์บอกว่าจะมีข้อสงสัยอะค่ะเรื่องนี้ หลังจากที่เรามีการสอบสวนกันวันนี้แล้วอะค่ะคือมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะเรื่องของ
อ๋อที่ถามว่ามีเลือดออกที่กกหูนะครับก็คณะพนักงานสอบสวนได้ดูจาก ผลการตรวจชันสูตรนะครับก็มีเหตุสงสัยนะครับที่เราสงสัยกันอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ย เราคงจะถามผู้เชี่ยวชาญทางด้าน นิติเวชหรือนิติเวชศาสตร์ต่อไปครับอยู่ในขั้นตอนที่เราจะประสานกับเจ้าที่ต่อไปครับ อันนี้ต้องรอที่เราจะ ไปขอข้อมูลนะครับนำข้อมูลต่างๆวันนี้ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งครับ
ถามเรื่องการบิดเบือนของกลุ่มบุคคลทำมาบิดเบือนสำนวนหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงยังไงได้บ้างครับ
จากคำร้องนะครับ เรื่องของมีกลุ่มบุคคลบิดเบือน มันมีการบิดเบือนหลายๆอย่างนะครับตามที่ปรากฏในคำร้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องขอสอบ คุณอาชริยะกับคณะก่อนว่ามีการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างใดบ้างนะครับซึ่งเราได้ตรวจสอบว่ามันมีการกระทำไปเช่นนั้นจริงหรือไม่อย่างไรต่อไปครับ